ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาชมบรรยากาศงานวัดนะครับ สมุทรปราการนะครับ ที่ขาดไม่ได้นะครับ จะพาไปชมหนังกลางแปลงนะครับ ว่าหนังกลางแปลงไม่มีวันตายนะครับเดี๋ยวจะพาไปชม หนังกลางแปลงนะครับ บรรยากาศภายในงานวัดนะครับ นี่นะครับบรรยากาศสีสันของงานวัดนะครับหนังกลางแปลงนะครับ
อีพีอะไรเจ้าค่ะอีนีมาแล้วเจ้าค่ะ
สำหรับจอขนาดนี้ก็เป็นขนาดแปดเมตรนะครับ ใช้ในระบบดิจิตอลนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ใช้ในระบบฟิล์มนะครับ ก็จอไม่ค่อยใหญ่นะครับหนังภาคกลางนะครับ
จึงไปเว็บจำไว้
ส่วนมากก็สถานที่แคบๆนะครับ งานศาลเจ้าอะไรประมาณนี้ครับ หรือว่างานประจำปีนะครับ นะครับเครื่องใช้ระบบดิจิตอลนะครับ จอแปดเมตรนะครับ ซึ่งสำหรับหนังกลางแปลงนะครับก็ผ่านมากี่ยุคกี่สมัยนะครับตั้งแต่ระบบฟิล์มนะครับมาจนถึงปัจจุบันนะครับ เป็นฉายระบบดิจิตอลนะครับก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์นะครับ ที่ไม่มีวันเสื่อมคลายนะครับ เขาบอกว่าหนังกลางแปลงไม่มีวันตายนะครับ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนะครับ
อ๋อเจ้าลงไปเว็บทำไม นี่มันก็พบค่ำแล้ว บ่าวบนเรือน ไม่ได้จัดหม้อ
เป็นงานประจำปีนะครับวัดแหลมนะครับ ท่าน้ำพระประแดงนะครับสมุทรปราการนะครับ
ลูกเกลียด คนอย่างนางมีลือจะห่วงผู้ใด พูดจามุสา
สำหรับปัจจุบันหนังกลางแปลงก็อาจจะไม่ค่อยมีคนดูนะครับ
แต่นางเป็นผู้ แม่เจ้าก็คงจะไม่บังคับขืนใจเจ้าหรอก
ฉายในระบบดิจิตอลนะครับ
พระเดชหาต้องห่วงหรือไม่ นางน่าเกลียดนักหรือ
เป็นบรรยากาศเก่าๆนะครับ
แล้วทำท่าทางให้ดีอย่ามีพิรุธ ฟังรู้ความหรือไม่
บรรยากาศงานประจำปีนะครับงานวัดนะครับภาคกลางนะครับสมุทรปราการนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับหนัง
อีแย้ม
กลางแปลงนะครับ
มึงด้วย
ภาคกลางนะครับ
ขอบใจ ที่ดูแลกูมาตลอด
ภายในงานประจำปีนะครับจอแปดเมตรนะครับฉายระบบดิจิตอลนะครับ
วันใดที่กูสุขสมหวังดั่งใจ เมื่อใดหนอ
มีโอกาสนำภาพมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ
กูจะได้เข้าหอกับคุณพี่เดช
กับบรรยากาศเก่าๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ